โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้าย และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 261รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีหัวหินครับ
เรียนเป็นไง เรียนเป็นไงบ้าง
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครกรุงสถานีคลองตาคตสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ